ก็เป็นที่ยืนยันแล้วสำหรับ ห้า แพ็คใหม่ หก แพ็คใหม่นะครับที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้ครับ เริ่มเล่นแพ็คแรกนะครับ แพ็คของ Iconic Bayern บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็จะมีลูซาลาซู มีโอลิเวอร์คาน แล้วก็มีชาเบียร์ลังโซนะครับ มา Player of the Week กันบ้างนะครับ Player of the Week นะครับ อาจจะไม่ใช่รูปที่ทางการเท่าไหร่นะครับ แต่รูปนี้ก็น่าจะเร็วที่สุดที่เข้ามาแล้วนะครับ จะเริ่มทับมาโดยคาเซโลนะครับ คาเซเมโล ซึ่งขอบอกเลยว่า club selection ของเรอัลมาดริดเนี่ยจะไม่มีคาเซเมโล คาซิมิโลนะครับ เพราะว่ามาใน Player of the Week แล้ว ก็จะมีคาเซมิโล โรมาติเนส มูโร มิลินโควาซิก ไม่ใช่โควาซิกขอโทษครับ มิลินโควิก อิซัก จอร์แดนพิกฟอร์ด เนมันยามาติน มาริพาน เดลาครุส เบรเมอร์ และชูนะครับ ตัวต่อไปนะครับ club selection ที่จะมาในวันจันทร์หน้านะครับ จะมีอยู่ สี่ แพ็คนะครับ ก็จะมี แอตเลติโกมาดริด เรอัลมาดริด แมนซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมาเริ่มมาที่แมนเรอัลแอตเลติโกมาดริดเลยครับนำทัพมาเลยนะครับ จอร์แดนโอบัก ตัวที่ผมสนใจนะครับ จะมีอยู่ สองตัวครับ หลุยส์โซเลส และเจ้าฟิลิก ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวเข้ารังด้วยกันอีกทีหนึ่ง จะมีหลุยส์โซเลส ฟิลิป ลอเรนเต้ เจ้าฟิลิก เฮอร์โมโซ คาสโก และคอรีนะครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดจะนำทัพมาโดยเคเบนเซม่าครับ ซึ่งเคยมาเป็น feature ตอนนั้นนี้แล้วค่อนข้าง สองสาม เวอร์ชันเลยนะครับ กูตัวเซอร์เกโรรามอสนี่อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะครับ เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กของรามอสเนี่ยผมยังไม่เคยใช้นะครับสำหรับปีสองพันยี่สิบเอ็ด ทอมครูซ ทอมครูซครับ ผมเรียกทอมครูซ <laughs> วารานผมเคยใช้ในร่างฝรั่งเศสแล้วค่อนข้างที่จะกันโจรมันยาวดีนะครับ อาซาโวเวิร์ด และลูคัส วาสเควสเป็น สองตัวที่มาใน feature เป็นร่างแรกนะครับ สองตัวหลังสุด มาเกาะอังกฤษกันบ้างครับสอง sub selection ใหม่ที่จะเข้ามาก็มีแมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนซิตี้นะครับนำทัพมาเลยอาเกโลนะครับเควินเดอะบอยสเตอร์ริงเอเดอร์สันเบรโดซินวาและไม่พลาดแน่นอนครับคุณโดกันนะครับโชว์ฟอร์มเป็นตัวเด่นมากจอห์นสโตนและคายวอลเกอร์นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีอยู่ที่น่าแปลกใจคือไม่มีมาคัส รัชฟอร์ดไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่มีแฮร์รี่แม็กไวร์และไม่มีลินเดเลฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีของทางโคมานีครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมผมว่าทุกคนชอบแพ็คนี้มากเลยนะมี เด อาร์ เอดิสัน คาวานี่ อองนี่มาเซียล แอรอนบิซาก้า ฟานเดเบก เฟส บายี่ และลูคชอ ผมว่าทุกคนค่อนข้างจะชอบมากนะครับ ใครไม่ชอบก็ ผมว่ามันดีกว่าแพ็คก่อนๆนะครับ แพ็คที่แมนยูมาแบบสล็อตเตอร์มาแบบแบบเดิมเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวอื่นมานะครับ แล้วรอบนี้เฟสมาผมก็อยากได้มาก ถ้าจะเอามารีวิวนะครับ ก็จบกับสำหรับการรีวิว หก แพ็คใหม่ที่จะเข้ามาในวันพฤหัสและวันจันทร์นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สวัสดีครับ บ๊ายบาย